อ่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kirito นะ วันนี้ผมก็มากด rank เล่นๆกับเพื่อนในเกมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ อ่ะ โอเคครับ เกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะ ตอนนี้เราก็เจอกับฟลอเรนติโน่เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปสอนเนาะ ก็ช่วงเวลหนึ่งเราสามารถ trade เขาได้เต็มๆเลยนะครับ แต่หลังจากเวลหนึ่งเราก็ต้อง safe safe หน่อยนะ
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
อ่ะ สำหรับ Allain patch นี้นะครับ หรือเจ้า Kirito เนาะ ก็ได้ถูก buff ขึ้นมานะครับ อย่างเช่น skill หนึ่งนะครับ ก็คือจากปกติแล้วเราจะ knock up เขาประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาทีเนาะ ตอนนี้ก็ถูกปรับมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะ แล้วก็ skill ล็อกขานะครับผมก็ถูกปรับขึ้นมาเหมือนกันนะ ก็คือปกติแล้วจะ เริ่มจาก หนึ่ง วิเนาะ แล้วก็จบที่ สอง วินะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะเริ่มจาก หนึ่งจุดห้า วิเนาะ จนจบเลยนะครับ ก็คือทุกเลเวลเลยนะ ก็จะล็อกขาศัตรูเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะ ส่วน ulti เนี่ย จะถูก nerf ลงมานะครับ ก็คือจากปกติแล้วเนี่ยจะทำ เอช พี อ่าไม่ใช่สิ ขออภัยครับ ปกติแล้วเนี่ยจะทำ damage ศัตรูนะครับ ก็คือ ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะของ เอช พี ของศัตรูนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกปรับลดลงมาเนาะเหลือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะใช่นะ ถ้าผมผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือถูก อ่าถูก buff ขึ้นมานะ แต่ อย่างพลังแฝงเนี่ย เช่น Duel นะครับ Duel ก็คือโดน nerf นะ จากปกติแล้วเนี่ย Duel เนี่ยจะ เด้งเลือดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้เขาก็ถูกปรับลดลงมานะ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ เยอะอยู่นะ แต่ก็สำหรับผมนะ ผมก็ยังคงให้พลังแฝง Duel เป็นอันดับหนึ่งของ Allain อยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังมี passive ที่เด้งเลือดขึ้นมานะครับ อ่า passive เขาก็ปรับขึ้นมาเหมือนกันเนาะ passive การเด้งเลือดของ Allain เนี่ยก็คือ จะเด้งเลือดแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่ะ อย่างช็อตนี้คือตอนแรกผมก็ ลังเลอยู่นะว่าผมจะเข้าดีไหมนะ แต่ก็ พลาดไปแล้วเนาะ คิดว่าจะเข้าไปแล้วก็ล็อกขานะ แต่ว่าพอเข้าไปแล้วคือมันไม่ถึงระยะเนาะ โอเค อย่างนี้ผมได้แต่ผมจะเสียนะ เพราะว่าเห็นไหมเยอะมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่าป่าเราเสียไปแล้วเนาะ
ああ、立つよ。お前のためなら何度だって。
อ่ะ ตอนนี้การเงินของเรานะครับนำฟลอเรนติโน่เนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ พยายามรักษา เรื่องเงินนะครับ ก็คือพยายามหาเงินให้เรานำเงิน offlane ฝั่งเขาให้ได้เนาะ ถ้าเราเงินนำเขาเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ
相手の魂に俺はそう信じる。家庭こそが重要じゃない。大陸取って死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
อ่ะ โอเคครับ ฟลอเรนติโน่เขาเสีย ulti แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่กลับเนี่ย แล้วเขายังอยู่ fight กับเราต่อเนี่ย เราสามารถปิดสกอร์เขาได้ทันทีเลยนะ โอเค เขาไม่กลับนะครับ เตรียมตัวนะ ล็อกขาเขาให้โดนนะครับ โอเค ได้อยู่นะ อย่างนี้เขาตายแน่นอนครับ โอเค ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โอเค เห็นไหมครับว่าถ้า ฟลอเรนติโน่ เนี่ย ต้นเกมเขาไม่มี ulti นี่คือเขาสู้เราไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าสมมุติเขามี ulti นี่เราอย่าไปสู้เขานะ เพราะว่า damage เราปิดเขาไม่ได้นะ เพราะว่าพอเขา ulti เนี่ย เราไม่สามารถล็อกขาเขาได้ เพราะเขากัน ซี ซี นะครับ เหมือนเดิมนะ ก็ถ้าต้นเกมเราอยากจะปิดสกอร์เขานะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเขามี ulti เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีดาบคีก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเรามีดาบคีเนี่ย damage เราจะพอนะครับ ที่จะปิดเขาเนาะ ในช่วงต้นเกมนะ แต่พอ late game เนี่ยยังไง Allain ก็ชนะนะครับ อ่ะ ผมลืมบอกไปนะ เพื่อนในเกมที่ผมกดมาด้วยกันก็คือ อเลสเตอร์ เนาะ กับ วูคอง นะ เห็นไหมครับว่าผมไม่ได้มีการ call เกมกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอ่านเกมกัน ให้ออกคล้ายๆกันเนาะ ก็ต้องอาศัยการเล่นด้วยกันพอสมควรนะ อ่ะ อย่างนี้คือผมโดดลิงเพื่อที่ว่าจะหลบ damage จากป้อมเนาะ เพราะว่าถ้าผมยืนรับต่อไปเนี่ยผมอาจจะตายได้นะ อ่ะ สำหรับตอนนี้นะครับ ฟลอเรนติโน่ ก็ไม่สามารถสู้เราได้แล้วเนาะ เพราะว่าเงินเราห่างกันมากนะ ผมมีดาบคีแล้วเนาะ แล้วก็ ฟลอเรนติโน่ เนี่ยค่อนข้างที่จะจนนะ เอ้ย ใจเย็นๆสิเพื่อน แรดเขาดูร้อนวิชานะ แต่จริงๆถ้าสมมติเมื่อกี้ผมล็อกขาไม่โดนเขาเนี่ยผมอาจจะโดนเขาปิดสกอร์ได้เหมือนกันนะ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ก็หาเงินต่อไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้รูปเกมเราค่อนข้างจะนำนะ เอ้ย ไฮยาเตะ โอเค ออกก่อนนะ เราโลมากนะครับ โอเค เขาสองคนเลยนะ ก็ถ้าแบบนี้ผมว่าน่าจะเสียป้อมนะ อืม เสีย เราไม่สามารถกันได้นะครับ อย่าฝืนนะ แนะนำสำหรับทุกคนนะครับที่เล่น offlane เนาะ ถ้าสมมุติว่าเรา low มากเนี่ย แล้วเพื่อนเราไม่สามารถมาเติมเราได้เนี่ย ควรทิ้งป้อมเลยนะ ไม่ควรที่จะ ฝืนหรือห่วงป้อมไว้นะ เพราะว่าจะเสียทั้งป้อมแล้วก็เสียทั้งเราด้วยนะ ไม่คุ้มนะครับ
どんなどんな不要よりも強い。
刃に込められたものは相手の魂。
อ่ะ วูคองเรามาแล้วนะครับ เดินล่อเลยนะ โอเค เล่นเลยนะครับ เฮ้ย โอเคครับ ฟิกตามนะ อือหือ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่มีฟิกนี่ผมว่า วูคองอาจจะตายนะครับ เห็นไหมครับว่าฟอ ฟอเรนเนี่ยเขามี damage ที่แรงเนาะ อุ้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้ ผมโดนมวยดักว่ะ จบเลย เศร้าเลยนะครับ ก็ตามสภาพเนาะ เป็นศพไป เดี๋ยวมีโอกาสผมว่าผมต้องเอาคืนมวยซะหน่อยแล้วแหละ <laughs> อุ้ย ถือว่าเขาดักได้สวยนะ บวกกับว่าตอนนั้นเรากำลังไฟท์กับฟอเรนอยู่เนาะ เลยไม่ได้ทันสังเกตนะครับว่ามวยเขาได้มาดักเราไว้นะ ก็เกมไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ เขาเข้ามาป่วนบูเนาะ เราสามารถเข้าไปปิดสกอร์เขาได้นะ ยังไงเขาต้องตายนะครับ เราคนเยอะกว่าเนาะ โป้ง เรียบร้อยดักใช่ไหมน้อง <laughs> หยอกๆนะ ก็เราต้องเข้าอยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่แอบสะใจนิดนึงนะ อ่ะ อันนี้เราเดินอ้อมเลยนะครับ คิดว่าน่าจะได้สักตัวเนาะ พอเลสเตอร์เราอยู่นะ โอเค อ่ะ จับแล้วนะ ผมไม่มี ulti ว่ะ โอเค อืม ถ้าเมื่อกี้มี ulti ผมว่าอาจจะต่อได้อีกสักตัวหนึ่งนะ อันนี้เดานะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ถ้ามี ulti อาจจะได้อีกตัวหนึ่งเนาะ ไม่สลิมก็ฮายาเตะนะครับ อ่ะ ตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ที่บ้านผมเนาะ ก็มีเขาเรียกว่าเมฆครึ้มนะครับ แล้วก็ฟ้าร้องเนาะ ถ้าสมมติว่าเสียงเล็ดลอดเข้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน อะ อ้าว ออกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ <chuckles> คิดอะไรอยู่นะ คือทีมผมอะยืนอยู่เลนกลางประมาณ สี่ห้า คนเลยนะ อยู่ๆเขาออกมาเฉยเลย ก็จุดจบของคนหิวนะครับแรด หยอกๆนะ หยอกๆนะ อย่าคิดมากนะครับ แซวเล่นนะ อ่ะ อย่างนี้ได้ฟอร์เรนนะครับ สวย โอ๊ะ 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 อึ๊บ โอเค ไม่ตาย เดี๋ยวเรารอตีป้อมบนเลยนะ จะมีใครมาไหมนะ อันไง คู่อริเก่า คู่อริเก่า ได้สิครับ ก็มาดี นี่ เรียบร้อย ใส่นวมจะมาสู้อะไรกับดาบคู่ หยอกๆนะ เฮ้ย ตานี้ผมแซวแรดยับเลยว่ะ ก็ถ้าผ่านเข้ามาเห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมแซวเล่นนะ สรุปแล้วตานี้ผมยืนเลนคู่กับฟลอเรนติโนหรือว่าผมยืนเลนคู่กับแรดนะครับเนี่ย รู้สึกว่าผมจะ fight กับแรดเยอะมากเลยนะ โอเค หาเงินต่อนะครับ อ่ะ ช็อตนี้ไม่ควรทำตามผมนะ เดี๋ยวรอดูนะ คือผมจะ flick เพื่อเข้าไปเอาสลิมเนาะ แต่ว่าพลาดนะครับ ในการที่ว่าไม่ได้มอง minimap ว่าแรดเขามาเนาะ โอเค แถมยังฝืนเล่นต่อนะครับ ไม่สมควรทำเลยนะ ก็ แรดก็เอาคืนผมเรียบร้อยเนาะ ก็เจ้ากันไปนะครับ แต่เอาจริงๆก็คือไม่ควร ไม่ควรจะฝืนเล่นต่อแล้วถ้าเราพลาดไปแล้วเนี่ยควรจะออกมานะ แต่อย่างเมื่อกี้นี่คือ ผมฝืนนะ ฝืนเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ได้อ่า ไม่ได้ดู minimap เนาะว่า แรดเขาเดินมาเติมนะครับ ก็ทำให้เราต้อง ตายไปตามระเบียบ
お前のためなら何度だ。
อ้าว เฮ้ย ป้อมตีผมเฉยเลย
俺たちの
เดินเข้าพร้อมคลิปก็คือป้อมเลือกเรางั้นเหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ครึ่งหลอดไป
人間には決められない。
โอเค น่าจะยังจบไม่ได้นะ ผมไปเอาเลสเขาดีกว่า อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์แนะนำนะครับ ก็คือเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปได้มากเลย อืม แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ว่าผม ปล่อยคลิปช้าเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมก็ลืมบ้างแล้วก็ อาจจะยังหาคอนเทนต์ไม่ได้เนาะ ก็ต้อง ค่อยๆทำไปนะครับ ก็อย่าลืม สนับสนุนช่วยผมด้วยเนาะ เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเป็นสไตล์ไหนเนาะ หรือว่า อ่า เป็นแนวทางการยืนเลนคู่กับตัวอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้า อยากจะลองเล่นกับผม ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะได้เล่นด้วยกันเนาะ
考えることは人間の
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เพื่อนจะจบแล้ว เดี๋ยวก่อนเพื่อน ขอติดเฟรมหน่อย ไม่รู้แหละ ฉันต้องติดเฟรม ไปแล้วจ้า ปึ้ม จบเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจผมนะ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน